ที่มันทึก
<laughs>
การความจำ
ฮะ มันไม่การดมันคือบันทึกใจเฉย
การมันสิหมดแล้วมันสิเต็มแล้ว
<laughs>
ใส่ดูลองดู ลองดูลอง ขั้นตอนการสาธิต สาธิตกี่คุณเนาะลองวางเลย
นี่
ขึ้นได้สิ
เนี่ยมาแบบนี้นะ
เธอใจนี่นะสองอัน สาธิต เขาก็เอาเครื่องใส่แบบนี้ เครื่องตั้ง เธอรู้เรื่องแล้วเฮาอยู่นะ ฮะ มันอื้อมันสิน่าทานเลยสิเด้อ ไอ้เครื่องหมดได้ เครื่องบ่ทางใต้ใช่ เครื่องทางใต้ทางเครื่อง
ฉันไม่คิดหรอก
เออใช่
ใต้
นอนซื่อๆแม่นเราเรียนไปมา
ใช่เริ่มยากแล้ว
ใต้มันยากกว่านี้นะ นี่คือปานนอนแล้ว
แม่คือ
ที่แทงเชื่อมบอกเนี่ย
ถ่ายคลิปเลย
เอาทางมาวัดระยะ
หัวใจ
ตอนนี้เลยเห็นเดียว
อันนี้เขาว่าผิดนะ แม่ผมน้อยแบบนี้เหรอวะที่เราบอก
ปรับได้เถอะอีกแบบหนึ่งแล้วปรับได้
แบบนี้อีกเนี่ย
พับค่ะเอ๊ะมันปรับสายผ่านนี่นะ เกือบโคนเกิด
วัดท่านี้
ตีนะ ตีงงแงงงแง
โยกอีก นี่อันท่านอีก
เรื่อย
เหรอ โฟปีปะ
ยันมือมีดำ
เบิดแล้ว มึงเรียนโฟปีแล้ว
ฮะ
เบิดหรือเปล่า
มันเป็นเวลา
ตัวนั้นเดสอะ
เฮ้ย5 โมงแล้ว
5 โมงแล้ว
เออแจ้ง8 บาทได้
บ้ายังมี5 โมงตอนทางโทร
บอก
5 โมงแล้ว
เปรียบได้เลย8 บาท
เอาก็เปลี่ยนใจมาเรียนแหละเนาะ
อาจารย์ไม่บอก
เอาบ่อยากว่า
จะเอาเลยบอก
ทิ้งการเรียนอย่างนั้น
เครื่องคือ
โอเค <laughs> เต็มอยู่บ่
ได้ยินอยู่บ่ แม็กเว้าให้
เมื่อกี้มันเนาะ
ปรับบ่ได้นะ
มันพับมาได้มัน
มันปรับไปเลยวะไม่ปรับไปเลย
ยกเครื่องไปทาบเลย
พับ
สงสัยปวดขี้
สายผ่านนี่นะ พับสายผ่านนี่นะ พับจะต้องเอ็ดแล้วอันนั้น
เจ็บโยกเลยบ่ โยกตาตานงัดอยู่ที่ไหน มีตรงงัดอยู่ที่เดิมมันมีเล็กอันนึงนะ
เลี้ยงอยู่
เฮ้ยมันมีเลย
ถ้าต้องรีบกด
เอาง่ายๆเลยเนี่ย
รีบกดได้
ตายตัวไปเลย
เอาโยก
15
คันน็อตติดอยู่แล้ว
เอ็ดแบบตายตัวไปเลยมาฐาน
เลี้ยงอยู่เนาะ
ต้องการเล็กนี่ตัดมาเถอะเลย
แม่
เจ้า
มือเปิ้ลมือเปิ้ล เปิดเปิดแชมป์ของ
ลมดีหน่อยลองเพลงให้ฟังหน่อย
มันคือห้องไก่ๆเลยก็รำคาญ
นี่ไกลเฮ้ยนี่ไกลเฮ้ย ว้าย
เวลาร้องเพลงให้ฟังหน่อย อายไผเฮาได้ยินผู้เดียวเนาะ
เจ้า
หาคุยผู้สาวคนนั้นผู้สาวคนนี้แต่ว่าโอ้
เจ้า
ใส่ไม่ดีเลย
เจ้าที่ได้นี่นะ วุ่นวาย
อีดาว อีดาว น่ะ
นี่แหละบ่ใจดีนะ
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ตรงกันอยู่บ่วะ
ตรงกันกันกัน
เอามาเลยสำหรับเรื่อง
เอาไม้ให้เฮาก่อนก็ได้
น้อยใส่ด้วยฮะเล็ก
เอาไม้ให้เฮาสิ
อ่อน